ต่อว่า
นั่น
โอ้ยใจเป็นนายไหลอยู่ไปกันนักบ้านนักเฮียนจมนั่นจมนี่ผู้เฒ่าผู้โถมานี่บ่มีประโยชน์ไปย่างไรไกลว่าได้เลี้ยงหลานก็บ่กุ้ม
นั่น
อู้ใจเป็นนาย
แม่แห่งว่าตัว
ว่าจะไหนอีก
ทำบุญให้แม่พ่อให้แม่ขึ้นสวรรค์เนี่ยเป็นลูกหลา
โอ้เจ้ากระทำมาเองมันยังเลยไม่ขึ้นต่อลูกจังเลยเดี๋ยวนี้
เอา
มันลูกบ่เป็นลูกดี
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้อ้ายศักดาสิบ่เฮ็ดบุญบ่ให้แม่อีหลีตินี่อ้ายคั
ข่อยบ่ดีสม
นหาเพิ่นบ่ใหญ่บ่ยังนำนั่นนี่อ้าย
จะได้ก็ตายอยู่นั่นละมันจะมาเว้าไร
ก็จังแม่นเว้าเป็นแต่สร้างเนาะเจ้าได้เฮ้ย
บ่เป็นแต่สร้างแล้วลูกแม่สีเพิ่นดีอยู่
ว่าซั่นเป็นนายร้อยยศใหญ่สติอ้ายเอ้ยเจ้าจะแม่นเว้าไปทั่วกักเนาะเว้าแม่ไปทั่วอ้ายนี่ก็ได้
บ่ว่าแต่อ้างเนี่ย เอ้ยนั่นแหละคนทุกข์คนจนคนลำบากตากตำอย่ามาอ้างเจ้าของว่าทรงเรียนเบิดให้เบิดหน้าเบิด ไว้เบิดงัวเศร้าเศร้าไปเรียนด้วยปัญญาไปเองดอกก็ได้เป็นในรอยก็ได้พวกเจ้าก็หากินไปตามภาษาหมู่เจ้าละตายก็ตายรถเมียอยู่ก็ลำบากลำบนลูกไผ่ลูกไส้ลูกสาว จะเป็นนายเนาะมึงเพ่งสีเบิ่งเอาเด้อแม่ไปก็ตายเฮ็ดบุญรอดเว้ยน้ำบ่ได้บ่มักบุญวะ
โอ้ยเนาะ คือสิหนักมือแห้งเนาะเจ้านี่เนาะเจ้าก็เว้าไปทั่วเนาะไอ้ศักดาเอ้ยเจ้าก็ได้ดีมากก็ย้อนแม่เอ้ยเจ้าแม่นเจ้าลืมบุญลืมคุณคนคักเนาะ
โอ้ ว่าไปว่ามาเบื่อ ว่าเซ็งนายซุ่มนี่บัดนี้